เลย
นั่นนั่น เครื่องชั่งมีลองเลย
โอ้ยหันเลย
นั่นนั่น เครื่องชั่งมีลองเลย กิโล สิบเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจะวัดก่อน
เป็นบ่ต่ำกว่าแปดเนาะ
จักตัวนี่นับหางเลยวันนี้วัน
น่าจะถึงสิบนะ
ผมว่าแปด
วันต้องนับหางก่อนป๊าดพวกนี้
เลยสิบ ผมว่าแปด
อันนี้เครื่องชั่งมีไม่ไม่ต้องเถียงกันไปเลย
ผมว่าแปดโล เออเออไป
เอ้ยนับเบิ่งแต้มว่าจักตัว
ข้าข้าน้อยขอคารวะท่านอาจารย์
เฮ้ยไหนบ่เปิดไฟยิ่งเด่น
อู้ตับออกเลย
เฮ้ยดีมาเปิดไฟยิงอ่ะ
อ๋อมันใส่คอนแทคเลนส์
โอ้ย
ผมฝึกมาตั้งนาน ไม่ได้
บนเป็นน้ำแว่นบ่
โอ้แว่นบุบ
นึกว่าแว่นแว่น
เนี่ยตาผมเสียข้างนึงกระจกมันแตกใส่ระเบิดใส่
แว่นอินฟราเรดวะ เหรอ
ตาอีกข้าง
หนีสามตัว
ข้างนั้นเดียวผมไอ้รอบรอบแรกอะผมมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่งจะเก้าตัว
ครับ จักโลนะครับไปมึงน้ำกันนะครับ
กูแล้วเครื่องสั่งมาขอสั่งไงนี่ ขอสั่งขอสั่ง อ้าว เขาทายกันนี่นี่นี่ บางคนมาสิบขึ้นบางคนบ่ถึง ตั้ง ตั้งยัง
อืม
ตั้งยัง
โอ้ไทยยังไม่นานถึง
กดกด อันนี้ล่ะกดไอ้
นี่ยี่สามตัวนะครับ
ผมว่าแปดผมว่าแปด
ซีโร่ เอายัง
เออเพราะเจ็ดกับแปดอะว่ามันท่องเหรอเนี่ย
ครับผม ผมว่าเลยเอา ผมว่าแปดแท้
เลยสิบอ่ะ
ผมว่าเลยสิบอ่ะ
เก็บคืนเก็บคืน
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเด้อ
ไปแล้วเก้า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 
หางมันจำดินอยู่
โอ้เอาเอา อุ้ยโอ้บัง
เอาที
เดี๋ยวหางมัน
เดี๋ยวเด้อ
ตั้งดินมีผลเด้
แน่นอยู่
มีครับ
ขยับหัวมาทางนี้เถอะ
อู้เก่าโลหะ
ขนาดตัวหนึ่งบ่ทันเขาตะสังได้นั่น
นี่ตัวหนึ่งสองตัวตัวหนึ่ง
งาน
กูล่ะ
เอาเท่าไรแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เริ่มตัวกินนะใส่คิว
เออ
เฝ้าใส่
ทางแข็ง
เดี๋ยว
ผู้ไหน
ตัวนี้มาทางนี้
ประมาณเก้าโลหกนะ
นี่มาทางนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาทางนี้
เก้าโลหกตัว
โอ้ยเกือบสิบโล
อยู่ไหม
อืม
อ้าว
รวมทั้งขี่ทั้งตัว
หกนะเนี่ย อันนี้ยังไม่ขึ้น
ยิงอีกสักตัว
เออ
ยิงอีกตัวหนึ่ง
นี่ก็ มันมันบ่ขึ้นเหมือนเนาะ
มันบ่ขึ้นหมด
อ้าวเอาหมอมา
เออ
เออ เอา
เออใส่
เอาเอาเครื่อง
มันง่ายกว่านั้น
หมวก
ร่องเอาเนี่ยที่ร่องมา
อืมจัง
นี่เด็
เออ เพราะว่ามัน
ลัง
ใส่ในนี่
ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่เสียงเบะออกข้างอีกคือเก่า
เอาบาทนี่คือจะบ่ได้เถียงกันยากดอก
ไปทางนั้นครับไปทางนั้นเนี่ย
เอาดีๆเอานอนดี
นี่คือ
เอา
เก้าหก
เก้าโลหกกับเก้าโลเจ็ด
ๆนำ
แต่ละคนก็บ่ก็บ่ใกล้กันบ่ไกลกันดอก
นะครับ
โอ้
เออผู้เดียว
คนเดียว
ผู้เดียว
เอาไปคืน
ขอน้อยขอคารวะ
เอา เด็กเอาลงบ่ดี
ผู้ใดคือเปลี่ยน